และนี่คือ part 2ของซีรีส์ 50 Day ใน King Legacy และผมนั้นมีเป้าหมายที่จะฟาร์มให้เลเวลผมได้ 400 และในคลิปนี้จะมีอุปสรรคอะไรบ้างก็มาติดตามกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์คลิปนี้ผมขอ 200 ไลค์ช่วยกดได้ถึงด้วยนะใครที่กดแล้วก็เนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคครับไป เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ เปิดเรื่องมาเนี่ยผมก็ได้มาอยู่ที่เกาะเดิมเกาะที่ผมได้ปิดคลิปไปรอบที่แล้วนะเขาเรียกว่าเกาะอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเด็กๆหลายคนเนี่ยนะครับผมบอกนะว่าการใช้โยรุเนี่ยมันต้องกด skill ค้างไอ้ผมนี่ก็ไม่รู้นี่โง่มาตั้งนานเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากดค้างแล้วมันจะเป็นยังไงกดค้าง oh my god skill โคตรเท่ถ้ารู้ตั้งแต่แรกผมก็คงใช้ดาบฟาร์มไปแล้วแหละที่ผมมาข้างล่างนะผมแค่ลอง skill ดาบแต่ที่ผมต้องฟาร์มจริงๆนั่นคือด้านบนผมก็เลยรีบโดดขึ้นมาด้านบนอย่างเร็วไวแล้วผมก็เจอคนฟาร์มอยู่ผมหมั่นไส้ผมเลยใช้ดาบ แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะโดนอยู่มั่งแล้วผมก็แย่ง quest เขา เรียวจริงๆเลยผมน่าเจอเขาบนหลังคาแล้วผมก็ skill ใส่เขายังไม่รีรอแต่ว่าเขาหายไปไหนนะฟึบเอ้าเขาหายไม่เป็นไรในเมื่อเขาหายไปแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อตรงนี้มันก็เป็นที่ของเราแล้วแค่นี้แหละมันก็ง่ายเกินแค่ขับไล่มันออกไปเราก็ได้ฟาร์มแล้ว พอตีไปตีมาเนี่ยผมพลาดทำให้บอสมันออกมาตีผมได้ผมบอกเลยว่ามันแรงมากผมนั้นได้เกือบตายผมเอาดาบแลกกับมันจนผมชนะมาได้ oh my god มันตีแรงจังวะพอผมฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยไอ้นั่นมันก็ได้กลับมาอีกครั้งแต่ผมนั้นก็พยายามกระชับมิตรแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่เป็นมิตรกับผมเลยมันได้ทำการเปิด skill แล้วก็ skill ใส่ผมผมบอกเลยว่าเจ็บมากโอ้ยผมจะเกือบตายเลยทุกคนครับผมบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่จบง่ายๆแน่ในเมื่อเขามาทำผมเนี่ยผมก็ต้องไล่ฆ่าเขาจนกว่าเขาจะตายนะผมบอกเลยว่าศึกครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูเดือดมากสำหรับคนเลเวลน้อยผัดกันตีไปตีมาเลือดก็ต่างคนต่างลดแต่ว่าใครเชิงดีกว่าก็ชนะไปตอนนั้นผมมันยืนมาเล็งกิงกองสารน้องกองแกงไว้เดินก็ไปแล้วก็ skill ดาบใส่รัวๆเพราะว่าผมนั้นได้เรียนวิชาดาบมานะจาก FC ทุกคนโดยให้การกด Z ค้างกูไม่รู้จริงไม่รู้กันผมไม่รู้จริงๆครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากพอฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยไอ้เจ้านั่นก็ยังจะตื้อผมอยู่ได้ผมรู้สึกรำคาญมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ผมนั้นจึงกลับมาตีบอสเหมือนเดิมดีกว่าไม่ไล่มาแล้วเสียเวลาฟาร์มรอเปล่าๆนะแล้วบางคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกผมนะครับว่า map นี้เนี่ยมีภาษาไทยทำไมพี่ถึงไม่เปิดภาษาไทยก็ผมมาอยากเปิดอังกฤษนะครับไม่ใช่อ่านออกนะอ่านไม่ออกครับแต่อยากโชว์โก้เปิดไปงั้นแหละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่าไอ้วันที่เนี่ยมันขึ้นมาบังใช่ไหมทุกคนตอนนี้ก็ได้จัดการเอาไปไว้ด้านขวาให้แล้วนะเอ้ยคราวนี้แหละก็ดูเลเวลดูเงินอะไรได้แล้วดูได้แบบสบายสบา และหลังจากนี้นะครับทุกคนผมก็จะฟาร์มเรื่อยๆเลยนะครับผมเก็บเลเวลเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วหน้าเพราะการที่จะเป็นราชาโจรสลัดเราต้องมีสมบัติแบบว่ามหาศาลใช่ไหมแต่ผมว่ายังไงผมก็ทำไม่ได้หรอกครับแล้วกูพูดทำไมวะเนี่ยพอผมคิดว่าเงินผมได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็รีบวิ่งเลยนะครับไปที่ท่าเรือแล้วก็ซื้อเรืออย่างเร็วไวแล้วก็กลับไปเกาะแรกมุ่งหน้าไปที่เกาะแรกกัน let's go เฮ้ยทำไมเรือเรามันช่างเร็วอย่างนี้นะเดินทางแป๊บเดียวก็มาถึงเกาะแรกแล้วรู้สึกดีจังเลยที่เติมเรือนี้มานะเป็นเรือของนักดาบมือหนึ่งนะครับแล้วผมนี่ก็มีดาบของนักดาบมือหนึ่งถืออยู่ในมือแต่ช่างมันเรื่องดาบก่อนตอนนี้เนี่ยผมขอซูมผลก่อนแล้วกันแล้วลุ้นกันว่าจะได้ผลอะไรนะครับ random แล้วผลที่จะออกนั่นก็คือผลแร่ยูฮูเป็นผลอะไรงั้นเรามาลุ้นกันนะทุกคนครับดูฟรึบโอ้โหผลพิษเหรอใช่ไหมหัวกะโหลกอย่างนี้ก็น่าจะเป็นผลพิษนะครับผล Venom นะแต่ผมนั่นก็ไม่ค่อยได้เก่ง King Legacy หรือ King พีเท่าไหร่ผมนั่นก็อยากจะรู้ราคาจะผลนี้ว่ามันแพงหรือว่า rare ขนาดไหนผมนั่นก็เลยหาตึกซื้อผลครับใช่ครับทุกคนผมวิ่งวนนะครับหาตึกอะคือแบบว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไงเฮ้ยหลังจากวิ่งไปวิ่งมาตั้งนานก็เจอตึกสักทีก็เข้าไปเลยอย่าไม่รีรอแล้วก็ไปเช็คราคาผลในดูซี Venom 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 ราคา 975 Robux ก็ถือว่าได้อยู่ผมน่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ผลนี้เท่าไรผมจึงอยากเอาไปให้ผู้เล่นใหม่บ้างนะผมก็เลยรีบไปเดินไปหาผู้เล่นใหม่เลยทันทีผมนั่นก็ได้โยนให้เจ้านี่ไปไอ้เจ้านี่นะครับก็ไม่รีบกินหรือว่ากินไปแล้วก็ไม่รู้นะแล้วมันก็โดนฆ่าตายสมหน้าแล้วหลังจากนั้นผมก็กลับไปเดินทางต่อแต่ขอดูแผนที่นิดหน่อยนะว่าผมต้องไปตรงไหนตอนน่ะเอ้ยตรงไหนว่าไปตรงไหนดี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 สรุปครับตัดสินใจได้แล้วว่าจะไปเกาะไหนครับมันก็คือเกาะนี่นี่เองมันเป็นเกาะของซันจินะครับทุกคนมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีคนหนึ่งมันชื่ออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ครับแต่เกาะนี้เป็นเกาะของซันจิถ้าจำไม่ผิดนะครับมันน่าจะชื่อภัตตาคารจมน้ำเอ้ยภัตตาคารลอยน้ำนะผมนั่นก็ได้วิ่งมารับ quest อย่างไวแล้วผมนั่นก็ได้ยืนฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆไหนเดี๋ยวผมลองหล่อมันมาแล้วก็ลองใช้ skill ดาบหน่อยซิเซซึกะเกนโชเอาคนละเรื่องไม่ใช่แล้วก็ ตายซะระหว่างนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับฟาร์มยาวเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง speed ให้ดูสักนิดนึงนะครับทุกคนว่าผมฟาร์มเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูเข้า speed เลย พอผมฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นมันมีเจ้ามังกรบินมาผมก็รู้สึกว่าใจไม่ดีแล้วมันก็ปล่อย skill ไปหาใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆมันก็มีคนพิมพ์คำว่า oh my god ใส่ผมตอนแรกผมก็นึกว่าอะไรแต่ที่จริงก็ตกใจดาบไนท์เบของเราโอ้เดี๋ยวนะมันมีให้เติมทำไมนายต้องตกใจด้วยเนี่ยผมก็งงเหมือนกันงงตึ๊บเลยเนี่ยโอเคผมก็ขอฟาร์มต่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวไอ้เจ้ามังกรเจ้าจะมาแย่งฟาร์มข้างั้นหรือข้าไม่ยอมนะอย่ามาแย่งข้าฟาร์มข้าขอฟาร์มได้ไหมผมนั้นก็ฟาร์มนะครับทุกคนจนฟ้าสว่างเลยนะครับฟ้าในเกมนะสว่างเลยนะครับผมก็เลเวลก็ขึ้นมาประมาณนี้นะแต่เกาะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มตรงนี้เนี่ยนานหน่อยนะผมก็เลยแบบรู้สึกเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะครับนอกจากฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มเพราะ Easter egg เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน้อยกว่า Blox Fruits ค่อนข้างเยอะเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะหาอะไรทำดีนะครับระหว่างเลเวลลืมคำว่าฟาร์มนะเราต้องนั่งฟาร์มตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหนเราก็อยากจะย้ายเกาะเหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่เราก็ยังไม่สามารถย้ายได้นะเพราะว่าเลเวลเราเนี่ยยังไม่ถึงเราก็ต้องจำใจฟาร์มตรงนี้ไปแต่ผมรู้สึกเบื่อมากทุกคนครับหาทางออกให้ผมหน่อยนะครับหมายถึงออกจากคุกเนี่ยกูไล่ฆ่าคนในเกมเนี่ยไม่ว่ากี่คนแล้วก็ไม่รู้โอ้โหยิ่งฟาร์มก็ยิ่งไก่เลเวล400เต็มทีเลเวลที่ผมได้วางแผนไว้ใน part นี้มันจะมาถึงกันหรือเปล่านะครับทุกคนมันก็ต้องรอดูไปอีกทีนะแต่ความคิดผมนะครับก็ นั่นแหละตามนั้นเลยที่ทุกคนคิดนะครับคิดเหมือนทุกคนเลยครับพอฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยนะครับทุกคนนั้นผมก็มีเงินกับเลเวลทำให้ผมนั้นสามารถไปสุ่มผลปีศาจได้แล้วที่จริงไม่เกี่ยวกับเลเวลนะครับต้องมีเงินในเกม 250,000 นะผมเราก็เดินทางไปยังไวไปที่เกาะแรกโอ้ยตอนแรกก็นึกว่าเกาะนี้จะไกลที่ไหนได้มันก็ไม่ได้ไกลที่เราคิดนี่นะแต่ก็ไกลแหละแต่ก็ไกลแหละพอมาถึงเนี่ยผมอยู่กระโดดไปอย่างไม่รีรอแล้วก็ไปสุ่มผลอย่างเร็วไวเลยนะผมเราทำการรีบมาวิ่งสุ่มผลเลยผมอยากรู้ว่าผลที่ผมจะได้มาคือผลอะไรก็ทำการกดซื้อไปผลแรกที่จะได้นั่นก็คือผล common เรียบร้อยครับผมเกลือจ้าไปขอจัดอีกรอบอาจจะดวงดีขึ้นนะครับสุ่มไปยาฮูอะไรเขียวได้อยู่นิดนึง uncommon มานะมันคือผลอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เฮ้ยดวงรอบนี้มันก็เกลือนะทุกคนครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเฮ้ยใครที่อยากรู้เนี่ยว่า part หน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ I People Noob ใน King Legacy ด้วยนะครับไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย